โอ้โหชุดคุณอยู่ลำบากไหมคะ แหวกล่างแหวกบนแหวกข้าง คุณคะระวังนะคะโอเคค่ะจะชูเวฟเวฟเวฟนะคะคุณเอาล่ะถามหล่อนเลยแล้วกันนะคะ Presenter ของแต่ละแต่ละคนคุณชอบผลิตภัณฑ์ MERREZ'CA ชิ้นไหน เพราะอะไรอันไหนคือที่แบบอยู่ในใจคุณเลยอ่ะเริ่มจากใครโมก่อนไหม
โมอะคะ
ค่ะ
จริงๆโมชอบลิปสติกของ MERREZ'CA
เออเออ
อันนี้ที่โมขอพูดในเรื่องของลิปสติกเพราะว่าโมเป็นคนใช้เองตั้งแต่แรก
เออค่ะ
ตั้งแต่ไปถ่าย วี ที อาร์ ถ่ายภาพนิ่งถ่ายอะไรนี่คือจะชอบลิปสติกอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ชอบโดยเฉพาะชอบสีแดง
อ๋อ
ชีวิตจริงก็ใช้สีแดงเพราะว่าเป็นคนแบบเวลาทาแล้วรู้สึกมั่นใจอะค่ะแล้วแบบ
เพราะ เออ
โม ทาออกไปแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นคนชอบลิปสี matte อยู่แล้วทาไปแล้วมันเข้ากับปากเราเราไม่รู้สึกว่าปากเราบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออทาแล้วมันมั่นใจเนาะ
ใช่
สีแดงมันทรงพลัง
เวลาเดินแล้วรู้สึกว่าตัวเองสวย
นี่ไง ก็เท่านั้นแหละค่ะคุณจริงๆลิปสีแดงเหมาะกับสาวไทยนะบางคนไม่กล้าทานะแต่จริงๆแล้วสามารถทาได้
จริงๆไม่ต้องแต่งหน้าเยอะเลยค่ะแค่มีคิ้วแก้มนิดหน่อยแล้วก็ลิปสีแดงเลยค่ะสวยละ
รอดแล้วนะ
รอดละ
ออกจากบ้านได้แล้วนะ
ได้ค่ะ
อ่ะแต่ละคนออฟฟี่ ออฟฟี่ชอบอะไรคะ
จริงๆ ชอบหมดทุกอย่างใน MERREZ'CA
นี่
แต่ที่ชอบที่สุดคือแป้งพับ
เหรอมันเลิศยังไง
จริงๆ แล้วเนี่ยมันมาจากสมุนไพรจากเกาหลี ซึ่งมันบางเบามาก
ค่ะ อ่า
ทายังไงก็ได้ให้รู้ว่าไม่ทาแป้ง
อ๋อเหรอ
แบบ love love ที่สุดต้องตัวนี้เลย
อยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแบบบางคนบอกอุ้ยต้องมีรองพื้นก่อนไหมนู่นนี่นั่น
ไม่ต้องเลยตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลย
ได้อยู่มันไหมมันไหม
ปกปิดและบางเบา
บางเบา
ใช่
แล้วมันไหม
วาววาวแต่ไม่มัน
อ่าฉ่ำเหมือนเหมือนผิวฉ่ำน้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ไม่มัน อ่ะมาอีกคนหนึ่งโยชิโยชิชอบอะไรคะ
ค่ะก็เหมือนพี่ออฟฟี่เลยชอบทุกตัวของ MERREZ'CA แต่ที่
อ่า
the best ที่โยชอบที่สุดก็คือเป็น บี บี ตัวนี้ บี บี Snail ค่ะ
เหรอ ยังไงยังไงบีบีสเนล
ก็คือโยเป็นคนที่แบบว่าชอบเกาหลีอยู่แล้ว
อ่า
ทาเข้าไปมันจะปรับสภาพผิวหน้า
เออ
แล้วก็มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกและอีกอย่างก็คือ
กันแดดได้
ฉ่ำค่ะ
อ๋ออันนี้คือคุณไว้ลงก่อนที่คุณจะลงรองพื้นลงการแต่งหน้าทุกสิ่งอย่าง
ก็คือตัวนี้ไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้ตัวนี้ก็จบได้ค่ะ
อ๋อเหรอ จบเลย
จบเลย
อ๋อแบบแป้งแล้วก็แป้งฝุ่นตามงี้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมันก็ฉ่ำวาวอย่างที่คุณแต่งหน้าเหมือนตอนนี้
ใช่
เลิศนะคะอันนี้อะไรนะ Snail เลยนะ
บี บี Snail ค่ะ
บี บี Snail นะคะเอาล่ะแต่ละคนก็มีความแบบชื่นชอบนะในผลิตภัณฑ์ของ MERREZ'CA มีตัวท็อปของในใจของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปตอนนี้อยากให้คุณได้ฝากกันถึงเรื่องผลงานของคุณด้วยรวมทั้ง ตอนนี้สาวๆหลายๆคนนะที่มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะคนไหนอายุเท่าไหร่เรื่องความสวยงามเป็นเรื่องสำคัญอยากจะให้ฝากถึงเคล็ดลับความงามด้วยรวมทั้งผลงานด้วยเริ่มจากโยชิก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังเข้าฉายอยู่นะคะสำหรับหอแต๋วแตกค่ะหอแต๋วแตกห้าใช่ซึ่งรับรองว่าสนุกมันฮาแน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนไปดูกันค่ะ
เออ ค่ะ นะคะอ่ะแล้วฝากเคล็ดลับความงามด้วย
เคล็ดลับความงามค่ะก็ หมั่นดูแลตัวเองเป็นประจำนะคะต้องไม่ขี้เกียจทาครีมต้องไม่ขี้เกียจทานอาหารเสริมค่ะ
เออ อ่านะผู้หญิงเรานะห้ามหยุดสวยห้ามขี้เกียจ
ใช่ค่ะต้องห้ามขี้เกียจค่ะ
อ่าโอเค อ่ะเชิญค่ะออฟฟี่ก่อนค่ะ
อ่าสำหรับออฟฟี่นะคะ จะเจอออฟฟี่ได้ไม่ยากเลยในโซเชียลแน่นอนนะคะ อย่าลืมฝากด้วยนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหว MERREZ'CA จะทำอะไรหรือว่ามีข่าวเกี่ยวกับ MERREZ'CA นะคะ ติดตามออฟฟี่ทุกช่องทางในโซเชียลเลย
อย่างเช่นที่ใดบ้าง
ใน Facebook Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอได้
at อะไร at อะไรออฟฟี่
ออฟฟี่เอ่อ แม็กซิม underscore ออฟฟี่ค่ะ
อ่าโอเคโมล่ะคะ
ของโมก็ตอนนี้มีละครทางช่องเจ็ดค่ะเรื่องคนละโลกแล้วก็กำลังจะ on air วันที่แปดพฤศจิกายน เขยใหญ่สะใภ้เล็กค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกสองเรื่องรอ
อ่า
on air ค่ะ
โอเค อ่ะฝากถึงเคล็ดลับความงามให้กับสาวๆหน่อยค่ะ
ก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะพยายาม เรารู้ว่าหน้าเราแต่งยังไงสวยเรารู้ว่าเราทำยังไงเราออกมาดูดีก็อยากให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่เราแต่งแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดเพราะว่าผู้หญิงธรรมชาติสวยที่สุดแล้ว
นะ
อย่าง MERREZ'CA ก็เป็นทางเลือกนะคะลองดูค่ะ
เลือกให้เหมาะสมกับเรา
ใช่เลือกให้เหมาะสมกับตัวเองแค่นั้นเอง
อ่า
ทุกคนมีสิทธิ์สวยได้หมดทุกคน
และอย่าลืมเปิดใจด้วย
ค่ะ
ลองอะไรใหม่ๆบางทีคุณก็อาจจะพบความงามในแบบของคุณเองนะคะและนี่คือ Presenter สาวทั้งสามคนของ MERREZ'CA นั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยค่ะคุณโมค่ะคุณออฟฟี่และคุณโยชิค่ะนั่นเองนะคะและในโอกาสนี้ค่ะวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับผู้บริหารของ MERREZ'CA ด้วยนะคะขออนุญาตแนะนำค่ะท่านแรกค่ะคุณเกริกไกรวันแสงประดิษฐ์ค่ะ Brand Director ค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านที่สองค่ะคุณภัคจิราผ่องแผ้ว Productivity Director ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ และท่านที่สามค่ะคุณจุริรัตน์กู้เสง Marketing Director ขอเรียนเชิญทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ นอกจากนี้นะคะเรามีผู้บริหารอีกสองท่านด้านล่างค่ะคุณชนันชิดาคุณวิจิตรนะคะเป็น Marketing Managing Director ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะคุณชานนท์นุชถนอมค่ะ Senior Advisor นั่นเองค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เอาละค่ะทั้งสามท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน เราจะเริ่มที่คุณเกริกไกรวันก่อนค่ะ อยากให้คุณเกริกไกรวันได้บอกให้ทุกท่านได้รู้จักและเข้าใจ MERREZ'CA ให้มากขึ้น เชิญเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับเอ่อเกริกไกรวันแสงผลิตนะครับ ในตำแหน่ง brand manager นะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมาก ๆ เลยนะฮะที่ทุกคนให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ค่ะ
และคือด้วยความเป็น brand manager MERREZ'CA เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจที่เกิดจากสาวเอเชีย และสาวฝั่งยุโรปนะฮะซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างเอ่อจุดเด่นของสาวเอเชียเนี่ยคือจะมีผิวพรรณที่สวยขาว
ค่ะ
แต่จุดเด่นของสาวยุโรปจะมีความมั่นใจ นั่นคือจุด
ค่ะ
point หลักๆของ MERREZ'CA คือต้องการที่จะเอาความมั่นใจของสาวยุโรปและมีผิวพรรณที่สวยงามของสาวเอเชีย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วในของเอเชียนี้ทำให้เกิดความมั่นใจในทุกคนที่มี
อ่า
character ที่ตรงจุดนี่คือเครื่องสำอางที่อยากจะตอกตอกย้ำทุกคนว่าคือเราสามารถสวยในแบบของสาวเอเชียแต่
อ๋อ อ่า
เราต้องเพิ่มความมั่นใจเราจะโดดเด่นและสง่าฮะอย่างเช่น MERREZ'CA เป็นสโลแกนที่หลักๆ นั่นคือเมคอัพผิวสวยแบบมั่นใจนั่นเองครับ
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นคือสวยจากข้างในรวมทั้งสวยจากข้างนอกด้วย
ใช่แล้วครับ
ทั้งภายในและภายนอกกันเลยทีเดียวสวยข้างนอกด้วยมั่นใจจากภายในด้วย
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าด้วย market share หลักๆ แล้วนี่ก็คือจะเป็นนักศึกษากลุ่มวัย teen แล้วก็เป็น first jobber นั่นเอง ซึ่งเอ่อในในส่วนหลักๆ ตรงนี้ค่ะถ้าแบบน้องๆทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจ
เออ
แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยคือทุกอย่างเราจะสามารถ present ได้ดีที่สุด
อืม
นั่นเองฮะแล้วก็ด้วยสีนะครับเอ่อต้องขอพูดถึงเรื่องสีสันของแบรนด์นิดนึงนั่นคือสีแดง สีดำและสีทอง
ค่ะ
สีแดงเนี่ยก็คือเป็นสีแห่งความเอ่อร้อนแรงและความสวยงาม
อืม
แต่ในความร้อนแรงเนี่ยเราสามารถที่จะ drop ด้วยสีดำคือให้เป็นความอ่อนนุ่มได้
เออ นี่คือที่มานะคะและความหมายของ MERREZ'CA นั่นเองอยากรู้ค่ะว่าผลิตภัณฑ์นะคะมาจากไหนมีที่มาอย่างไรต้องรบกวนเรียนถามคุณภัคจิราค่ะ
ค่ะ พักทิลาในส่วนของ Productivity Director นะคะ ก็คือ แบรนด์ของ MERREZ'CA เนี่ยเป็นแบรนด์สินค้าของคนไทยที่เรามีการผลิตที่ประเทศเกาหลีใต้
อืม ค่ะ
โดยเครื่องสำอางโดยส่วนมากนะคะ เราก็จะนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้
อืม
แต่มันมันเราจะไม่หยุดแค่นั้น ผลิตภัณฑ์บางอย่าง เช่นมัสคาร่า มัสคาร่าเนี่ยจะมีชื่อเสียงในการผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
เราก็จะมองหา บริษัทที่มันสามารถผลิตมัสคาร่าได้ตอบโจทย์สาวไทยมากที่สุด
อืม
เพื่อนำเข้ามาขายในนามของแบรนด์ MERREZ'CA
ค่ะ
ส่วนในส่วนของลิปสติกเนี่ยจะมีชื่อเสียงที่ไต้หวัน เราก็สั่งผลิตลิปสติกจากไต้หวันเพื่อนำเข้ามาในแบรนด์ของ
ค่ะ
MERREZ'CA เพื่อให้แบบสาวไทย ได้สวยในแบบฉบับแบบอินอินเตอร์โดยที่แบบราคาที่นักศึกษาก็สามารถซื้อซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็คือสินค้าแบรนด์ไทยแต่มาตรฐานระดับสากลค่ะ
อ่าที่ไหนผลิตดีผลิตผลิตแล้วออกมาแล้วถูกใจสาวไทยเราก็จะให้ตรงนั้นเป็นคนที่ผลิต
ใช่ค่ะใช่
สิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงเรื่องเกี่ยวกับ marketing หรือว่าการตลาดบ้างเมื่อมีแบรนด์ใหม่ออกมาเราก็ต้องมีการวางแผนทางการตลาดนะคะขอถามคุณจุริรัตน์ค่ะถึงกิจกรรมทางการตลาดจะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคะชื่อนางสาวจุริรัตน์ กุเซ่งนะคะ จะอยู่ในตำแหน่ง Marketing Director นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง ผู้สนับสนับสนุนหลัก ที่สำคัญของบริษัทก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือ คณะ dealer ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ ลูกค้าผู้ได้รับทุกท่าน ซึ่ง กิจกรรมหลักๆของบริษัทจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ คือถ้าหากว่าขาดสิ่งสำคัญสองอย่างนี้ไป ค่ะ เอ๊ะอีกครั้ง วันนี้กิจกรรมดีๆในวันนี้ก็จะไม่อาจจะเกิดขึ้นได้เลย ถ้าขาดสิ่งนี้ไปค่ะ วันนี้กิจกรรมแรกของเราต้องเป็นกิจกรรมที่สอง ของกิจกรรม Meet and Greet เอาที่สามเอาจะจะจะ
อันแรกเป็น Elegant Party
อ่าใช่ Elegant Party ที่จัดไปเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ก่อนที่จะเกิด เหตุการณ์
หลังจากที่เกิดระเบิดไปหนึ่งวัน
ใช่ใช่หลังจาก
คือวันที่สิบเจ็ด สิงหาจะมีระเบิดที่ราชประสงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนั้น ใช่ใช่
แต่วันที่ สิบแปด เนี่ยเราได้มีการนัด dealer แล้วว่าเราจะมีการเลี้ยง Thank you Party
ใช่
เราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป เพราะว่าเราได้เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วสำหรับขอบคุณ dealer ที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะก็เลยอ่าก็เลยคือเอ่อก็มีความปลาบปลื้มมากที่เอ่อก็ยังมีคณะ dealer หลายๆคนหลายๆท่านที่
ค่ะ
ค่ะตอบรับแล้วก็มาร่วมงานกับเรา
ยังตอบรับมาร่วมงานใช่ค่ะ
ส่วน
ค่ะ
แล้วก็
กิจกรรมที่สองก็เป็น
กิจกรรมที่สองก็คือ Miss Teen Thailand
อืม
สองพันสิบห้าที่ผ่านมาเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง ที่ รอบ final นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่ะ ซึ่งบริษัท MERREZ'CA เป็นผู้สนับสนุนหลัก ในการประกวดในครั้งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขอเสริมรายละเอียดตรงนี้นิดนึงค่ะคือคือด้วยความที่แบรนด์
ค่ะ
MERREZ'CA เนี่ยค่ะคือเป็นแบรนด์ที่กลุ่มหลักๆนั่นก็คือวัย teen
อ่า
ซึ่งทางผู้บริหารสองท่านอย่างที่ได้กล่าวเมื่อกี้ค่ะก็คือเล็งเห็นถึงความสามารถของน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยมีความฝันที่อยากจะไปสู่ดวงดาวนั่นก็คือการเป็นศิลปินนักแสดงนั่นเองซึ่งต้องขอขอบคุณทางทีมกองประกวด
ค่ะ อ่า
Miss Teen Thailand ด้วยที่ได้ให้เกียรติแบรนด์ MERREZ'CA ไปเป็นผู้สนับสนุนหลักในการประกวดครั้งนี้นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึง Miss Teen Thailand สองพันสิบห้า ที่เพิ่งประกวดไปแล้วก็ MERREZ'CA ได้เป็นสปอนเซอร์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้สาวงามทั้งห้าคนก็ได้มาอยู่ณที่นี้แล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ Miss Teen Thailand สองพันสิบห้า รวมทั้งรองด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเธอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 โอ้โห แดงกันมาหมดเลย ผ้าแดงหมดตลาดนะคะ วันนี้ดิฉันพูดเลยค่ะ เอาล่ะผู้บริหารยืนประกบกันเลยนะคะ จะขอให้ทุกท่านได้แนะนำตัวกันก่อนค่ะ ว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรอย่างไรกันบ้างเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องครีมวลิศราสีเพชรนะคะ มิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เกฟค่ะบุษรีแซ่ลีรองอันดับหนึ่งมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวกันติมาประเสริฐค่ะ รองอันดับสองมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หลุยค่ะ ทันชนกหงทองคำรองอันดับสองมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มิวค่ะณชยากัดชื่น รองอันดับสองมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ
โอ้โหตายมิสทีนไทยแลนด์นี่กติกาคือต้องดัดฟันไหมคะ อ๋อดัดฟันถึงได้เข้าประกวดนะคะโอ้ตายดีงามฟ้าเขียวเหลืองชมพูกันเลยทีเดียว เอ็นดูมากคุณอายุกันเท่าไหร่เหรอคะ สิบห้า โช ห่างกันแค่ยี่สิบกว่าปีเท่านั้นเอง ก็ดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ฉันยังดัดฟันทันไหม ฟันไม่ทันดัดจริตแต่ได้ค่ะ เอาละค่ะขอให้น้องที่ได้มิสทีนไทยแลนด์ได้กล่าวเป็นตัวแทนเนาะกล่าวขอบคุณ MERREZ'CA ค่ะในฐานะเป็นสปอนเซอร์ในการสนับสนุนมิสทีนไทยแลนด์ปีนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณเครื่องสำอาง MERREZ'CA นะคะที่เป็นส่วนเติมเต็มให้กับกองประกวดของเราในครั้งนี้ และขอแสดงความยินดีในวันนี้นะคะ ที่ MERREZ'CA ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ เพราะว่าการประกวดของเราในครั้งนี้ทุกคนที่เข้าประกวดพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า MERREZ'CA ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตอบสนองความต้องการทุกคนที่เข้าประกวดค่ะ และคิมก็เชื่อว่า MERREZ'CA จะเข้าไปอยู่ในหัวใจทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้เป็นงานนะเป็นงานนะผู้จักคล่องแคล่วเอาล่ะตอนนี้ขอบคุณนะคะมิสทีนไทยแลนด์สองพันสิบห้ารวมทั้งรองทั้งสี่คนตอนนี้ขอเรียนเชิญถ่ายภาพกับผู้บริหารของเราค่ะเชิญเลยค่ะ